คุณอยากรู้ไหมครับว่าการที่ใครสักคนจะสร้างธุรกิจขึ้นมาจากศูนย์จนมีกำไร 10 ล้านบาทได้เนี่ย เขาต้องทำอะไรบ้าง มันมีขั้นตอนยังไงต้องละเอียดขนาดไหน วันนี้ผมจะแกะบทเรียนจากประสบการณ์ตรงทั้งหมดครับออกมาเป็น 5 ขั้นตอนให้คุณสามารถนำไปทำตามได้ทันทีเลย ข้อ 1 ครับ คุณต้องสร้างความต้องการหรือว่า demand ก่อน สิ่งที่คนส่วนใหญ่ทำเวลาเริ่มต้นธุรกิจคือการนั่งมโนว่าจะขายอะไรดี พอมโนได้แล้วครับก็เอาเงินก้อนหนึ่งครับไปซื้อของมาขาย สิ่งที่ตามมาก็คือขายไม่ออกแล้วก็เจ๊งไปตามระเบียบสาเหตุที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าคุณเนี่ยรีบเอาของมาขายโดยที่ไม่รู้เลยว่ามันเป็นสิ่งที่ลูกค้าต้องการจริง ๆ หรือเปล่า จำเอาไว้ครับว่าไม่มีใครยอมจ่ายเงินซื้อในสิ่งที่พวกเขาไม่ต้องการหรอก ดังนั้นสิ่งที่คุณต้องทำคือการสร้างความต้องการขึ้นมาก่อนครับ หรือพูดง่ายๆก็คือ คุณต้องยั่วให้ลูกค้าอยากให้ได้ก่อนนั่นเอง โดยวิธีการเนี่ยมีอยู่ 2 ข้อครับ นั่นก็คือ 1. คุณต้องขายฝันครับ คือการเอาสินค้าที่คุณใช้งานอยู่แล้ว เอารูปสินค้าในอินเทอร์เน็ต หรือว่าลองสั่งสินค้าที่คุณสนใจในออนไลน์ครับ สมมุติว่าคุณสนใจ 10 อย่าง คุณก็สั่งมาก่อนครับ อย่างละชิ้น จากนั้นครับคุณก็เอามาทำคอนเทนต์กันครับทำคลิปก็ได้ใน TikTok ก็ได้ใน YouTube ก็ได้ใน Facebook ก็ได้ครับทำคอนเทนต์เกี่ยวกับผลลัพธ์ที่ลูกค้าเนี่ยเขาจะได้รับจากสินค้านั้นครับคุณต้องแสดงให้เห็นว่าลูกค้าเนี่ยเขาจะมีความสุขมากแค่ไหนถ้าได้สินค้าตัวนี้ไปครอง หรือว่าชีวิตของเขาเนี่ยหลังจากใช้งานสินค้านี้ไปแล้ว มันจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นยังไง โดยอาจจะเอาเรื่องราวของตัวคุณเองมาเล่าเป็น case study ก่อนก็ได้ครับ เพราะว่าคุณต้องซื้อมาใช้เองก่อนอยู่แล้ว คุณก็เล่าผลลัพธ์ของตัวเองเลยครับ นอกจากคอนเทนต์ประเภทขายฝันแล้วเนี่ย คุณสามารถทำคอนเทนต์ในแนวที่ตรงกันข้ามกับการขายฝันได้นะครับ นั่นก็คือการจี้แผลครับ การจี้แผลเนี่ยคือการชี้ปัญหาครับ ชี้ให้ลูกค้าเห็นว่าเขากำลังประสบกับความยากลำบากอะไรอยู่ แล้วปัญหาที่เขาเจอเนี่ยมันหนักขนาดไหน เขาจะต้องเป็นทุกข์ยังไงหากไม่รีบแก้ปัญหานั้น หรือพูดง่ายๆก็คือ คุณต้องขู่ให้เขากลัวนั่นเองครับ เพื่อให้เห็นภาพง่ายๆ คุณลองคิดถึงโฆษณากางเกงในไข่เย็นของ GQ ก็ได้ครับ คือก่อนหน้านี้เนี่ยผู้ชายส่วนใหญ่ก็ไม่เคยคิดหรอกครับว่าการมีเหงื่อออกในกางเกงในจนต้องเกาไข่เนี่ยมันเป็นปัญหาใหญ่ถึงขนาดกระทบกับหน้าที่การงาน แล้วก็ความสัมพันธ์กับแฟนกับผู้หญิงหรือกับคนที่เขารักนะครับ แต่ GQ ครับเขาก็ทำโฆษณาออกมาโดยการชี้ปัญหาตรงนั้นครับ ชี้ให้เห็นเลยว่าเฮ้ยการที่เขาต้องเกาไข่มันทำให้บุคลิกของเขาเสีย แล้วก็มันเป็นปัญหาหนักขนาดไหนนะครับ หนักในหน้าที่การงานขนาดไหน ซึ่งถ้าไม่สนใจปัญหาในหน้าที่การงานก็สนใจเรื่องของความสัมพันธ์กับแฟนก็ได้ เพราะถ้าไข่คุณหมิ่นเนี่ยแฟนก็อาจจะไม่ทำในสิ่งที่คุณมีความสุขก็ได้จริงไหมครับ นั่นแหละครับ GQ ทำตรงนี้ครับ แล้วก็เอามาขู่ให้กลัวครับว่าถ้าไม่รีบแก้ปัญหานั้นเนี่ยเขาจะต้องเจอกับอะไรบ้าง จนในที่สุดครับ สิ่งที่ไม่เคยเป็นปัญหาก็กลายเป็นปัญหาจนได้ครับ จากที่เคยใส่กางเกงในอะไรก็ได้ครับ กลายเป็นว่าต้องใส่ของ GQ เท่านั้น ซึ่งในช่วงเริ่มต้นของการทำธุรกิจออนไลน์ใหม่ๆเนี่ยผมก็ได้ลองเอาสินค้าหลายๆอย่างครับไม่ว่าจะเป็นพวกกระเป๋ารองเท้าเสื้อผ้าหรือว่าเครื่องปริ้นจิ๋วครับเครื่องปริ้นเล็กที่พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เขาเอาไว้ปริ้นใบปะหน้าแปะกล่องกันนะแล้วผมก็เอาสินค้ามากมายเลยครับหลายอย่างเลยมาทำคอนเทนต์ขายฝันแล้วก็จี้แผลเนี่ยครับลงโซเชียลเรื่อยๆก็เขียนเป็นบทความนะครับตอนนั้นเนี่ยผมออกหน้าไม่เป็นออกกล้องไม่เป็นถ่ายคลิปไม่เป็นก็เขียนเป็นบทความครับ แต่มันก็ยังไม่ได้ผลสักทีครับเพราะว่ายังไม่มีใครต้องการมันแต่มันก็ทำให้ผมรู้ว่าผมเนี่ยไม่ควรลงทุนไปกับอะไรอะไรมันไม่เหมาะกับผมและอะไรคือสิ่งที่ลูกค้าเขาไม่ต้องการบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะต้องการนะครับแต่เขาไม่ต้องการซื้อกับผมไงครับเขาต้องการซื้อกับคนอื่นซึ่งผมก็ทำไปเรื่อยๆครับจนในที่สุดเนี่ยผมก็พบว่าหนังสือเนี่ยคือสิ่งที่หลายคนถามหาทุกครั้งที่ได้อ่านคอนเทนต์ของผมนั่นหมายความว่า demand ของสินค้าตัวนี้มันเกิดขึ้นแล้วครับเมื่อไหร่ก็ตามครับที่คุณค้นพบ demand นั่นคือสัญญาณที่กำลังบอกว่าคุณได้ไปต่อครับ ถ้าคุณได้ไปต่อแล้วคุณก็ทำข้อ2ครับข้อแรกเนี่ยสร้าง demand ใช่ไหมครับข้อ2คือสร้างความเชื่อมั่นครับคือถึงแม้ว่าคุณจะพบสินค้าที่มี demand แล้วนะแต่ผมพนันได้เลยว่าเกือบทุกสิ่งที่คุณคิดจะขายอ่ะมันไม่ได้มีแค่คุณคนเดียวในตลาดแน่ๆที่ขายมันครับคำถามคือถ้าสินค้าเหมือนกันเนี่ยอะไรคือสิ่งที่ทำให้ลูกค้าต้องเลือกซื้อของจากคุณครับเรื่องการลดราคาเนี่ยคุณตัดออกไปได้เลยเพราะจริงๆแล้วเนี่ยลูกค้าไม่ได้อยากได้ของถูกครับแม้แต่คุณเองเนี่ยเวลาคุณซื้อของใน Lazada Shopee คุณยังไม่ได้ซื้อของที่ถูกที่สุดเลยจริงไหมครับ แต่สิ่งที่ลูกค้าดูเป็นอันดับแรกคืออะไรครับรีวิวนะครับดาวหรือ พูดง่ายๆคือความน่าเชื่อถือต่างหาก สิ่งที่คุณต้องทำคือการสร้าง trust ครับหรือว่าความน่าเชื่อถือให้กับตัวเองโดยการทำคอนเทนต์แสดงความเชี่ยวชาญในเรื่องที่คุณจะขายเพื่อทำให้คุณเนี่ยเป็นตัวจริงในวงการนั้นๆในสายตาลูกค้าครับโดยคุณเนี่ยต้องทำคอนเทนต์3ประเภทนี้ครับคือ1คุณต้องโชว์ความเชี่ยวชาญครับ2คือให้ how to และ3คือทำคอนเทนต์บอกวิธีแก้ปัญหาต่างๆครับยกตัวอย่างถ้าคุณขายรถยนต์มือ2เนี่ยคุณก็ทำคอนเทนต์ให้ความรู้ต่างๆในสิ่งที่คุณเชี่ยวชาญครับเช่นวิธีดูเลขไมล์ว่าโดนกรอมาหรือเปล่าวิธีเช็ครถว่าเคยชนหนักมาไหมก่อนที่คุณจะส่งมอบรถให้กับลูกค้าเนี่ยคุณตรวจเช็คอะไรให้เขาบ้างถ้ายางแตกต้องแก้ปัญหาเบื้องต้นยังไงปัญหาที่พบบ่อยในรถแต่ละรุ่นเนี่ยมีอะไรบ้างต่างกันไงหรือว่าข้อควรระวังเมื่อต้องซื้อรถยนต์มือสองถ้าไม่อยากโดนเต็นท์หลอกมีอะไรบ้างเป็นต้นนะครับสิ่งเหล่านี้แหละครับจะทำให้ลูกค้าเนี่ยเกิดความไว้เนื้อเชื่อใจคุณมากขึ้นครับซึ่งผมบอกเลยว่าความน่าเชื่อถือเนี่ยเป็นสิ่งที่มีมูลค่าสูงมากครับเพราะมันคือตัวแปรสำคัญครับที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยเขายอมจ่ายแพงกว่าแม้ว่าสินค้าของคุณจะเหมือนกับคู่แข่งก็ตาม เพราะว่าลูกค้าเขารู้ดีว่าราคาของการโดนหลอกมันแพงกว่าเสมอต่อไปข้อ3ครับคุณต้องสร้างยอดขายครับฟังดีๆนะครับฟังช้าๆชัดๆนะครับ สร้างยอดขายไม่ใช่สร้างกำไรครับ พูดง่ายๆคือเน้นขายไม่เน้นรวย อย่าเพิ่งหวังกำไรเยอะครับ เอาแค่ทุนไม่จมก่อนก็พอ เพราะว่าเป้าหมายสำคัญในขั้นตอนนี้เนี่ยคือการสร้างฐานลูกค้ากลุ่มแรกให้ได้ก่อนครับ เพราะลูกค้ากลุ่มแรกเนี่ยจะเป็นรากฐานให้กับธุรกิจของคุณอยู่รอดแล้วก็ไปต่อได้ ที่สำคัญคือลูกค้ากลุ่มนี้แหละครับ จะเป็นตัวดึงดูดลูกค้าใหม่ๆเข้ามา เป็นรีวิวให้คุณนำไปใช้ทำการตลาดครั้งต่อไปได้ ดังนั้นครับคุณต้องให้ลูกค้าให้มากที่สุดครับ ให้ทั้งคุณค่าแล้วก็การบริการ ถ้าจะสต็อกสินค้านะครับ ผมแนะนำว่าอย่าสต็อกเยอะครับ เน้นให้สินค้าเนี่ยมันเข้าออกให้เร็วที่สุดครับ อย่างมากที่สุดนะ สต็อกแค่รายสัปดาห์ต่อสัปดาห์พอครับ เปลี่ยนมันเป็นเงินสดให้เร็วที่สุด อย่าให้ของค้างสต็อกนานกว่านี้ เพราะว่ายิ่งคุณค้างสต็อกนานเนี่ยคุณก็จะยิ่งปวดหัว คุณก็จะยิ่งเครียดนะครับ เพราะว่าการสต็อกแต่ละครั้งเนี่ยยิ่งสต็อกนานมันหมายถึงต้นทุนที่สูงขึ้น พอต้นทุนสูงขึ้นคุณเครียดมากขึ้นสุดท้ายครับ ก็ออกมาขายตัดราคากัน ที่เหล่าลูกทีมต่างๆเนี่ยชอบออกมาตัดราคากันเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาอยากจะขายถูกอะไรหรอกนะครับ เพราะว่าเขาสต็อกเยอะครับเขาสต็อกมาเยอะเขาโดนแม่ทีมปั่นหัวและสต็อกมาเยอะ พอสต็อกเยอะเนี่ยก็เครียดครับ พอเครียดขายไม่ออกเงินหมดทำไงครับ ก็ต้องรีบทำยังไงก็ได้ให้สต็อกเนี่ยเปลี่ยนกลับมาเป็นเงินสดให้เร็วที่สุดไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาไม่สามารถ run ธุรกิจต่อไปได้สุดท้ายก็ต้องขายตัดราคา หรือไม่ก็ยอมขายขาดทุนเลย สุดท้ายครับมันก็พังไปหมด อีกสิ่งหนึ่งครับที่สำคัญมากๆในขั้นตอนนี้นะครับคือการเก็บข้อมูลครับมีอะไรเกิดขึ้นกับธุรกิจของคุณในแต่ละวันบ้างคุณต้องเก็บให้หมดนะครับเอาให้ละเอียดเลยว่าในแต่ละวันในแต่ละสัปดาห์แต่ละเดือนเนี่ยคุณขายได้จำนวนกี่ชิ้นยอดขายเท่าไหร่แล้วมันแบ่งเป็นกำไรเท่าไหร่นะครับแล้วต้นทุนในแต่ละส่วนครับทั้งต้นทุนสินค้าต้นทุนค่าขนส่งค่าการตลาดหรือว่าค่าบริหารจัดการมันแบ่งเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ต่อสินค้า1ชิ้นเพื่อเห็นภาพง่ายๆนะครับคุณลองวาดเค้กขึ้นมาก้อนหนึ่งครับแล้วคุณก็แบ่งสัดส่วนเลยครับว่าไอ้สินค้า1ชิ้นของคุณเนี่ยมันแบ่งเป็นต้นทุนค่าสินค้าค่าขนส่งค่าการตลาดค่าคนค่าการบริหารเท่าไหร่แล้วมันมีกำไรอยู่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับในสินค้าตัวนั้นเนี่ยแล้วลูกค้าล่ะ ลูกค้าเป็นคนกลุ่มไหนลูกค้าใช้เวลาตัดสินใจก่อนจะโอนเงินนานไหม เฉลี่ยแล้วลูกค้าแต่ละคนจ่ายเงินเท่าไหร่ต่อการซื้อสินค้า1ครั้งก็อาจจะซื้อ 2-3 ชิ้น 4-5 ชิ้นหรือว่าอะไรก็ตามแต่นะครับคุณก็ดูว่าเฉลี่ยแล้วนะครับเป็นค่าเฉลี่ยเนี่ยลูกค้าเขาจ่ายเงินเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ต่อการซื้อสินค้า1บิลนะครับแล้วในแต่ละวันเนี่ยมันเกิดปัญหาอะไรบ้างวันไหนขายดีวันไหนขายไม่ดีช่วงเวลาไหนที่คนซื้อน้อยนะครับช่วงเช้าคนอาจจะซื้อน้อยหน่อยหรือช่วงเช้าคนซื้อเยอะบ่ายคนซื้อน้อยนะครับแล้วเวลาไหนล่ะที่คนซื้อเยอะอะไรคือเหตุผลที่ทำให้ลูกค้าซื้ออะไรคือเหตุผลที่ทำให้ลูกค้าไม่ซื้อคุณต้องเก็บข้อมูลเหล่านี้ให้ละเอียดครับโดยผมจะนำข้อมูลเหล่านี้เนี่ยมาใส่ในตาราง Excel เอาไว้เรียบร้อยเลยครับเพื่อให้สามารถนำออกมาใช้งานได้ง่ายที่สุดเพราะว่าสิ่งเหล่านี้แหละครับที่จะเป็นส่วนสำคัญในการวางแผนธุรกิจในวันที่คุณจะทำกำไร แต่ผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าที่ผมใช้ Excel เนี่ยมันไม่ใช่ว่าผมอยากจะใช้นะคือ Excel เนี่ยมันอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยแหละเพราะว่าคุณจะต้องคีย์มือเองทุกอย่างคุณต้องคีย์กับมือนะครับซึ่งเหตุผลที่ผมใช้ Excel ในตอนนั้นเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกครับเพราะว่า Excel มันฟรีครับและด้วยความที่ตอนนั้นเนี่ยผมยังไม่มีเงินทุนอะไรมากครับก็เลยเลือกใช้ของที่ต้นทุนถูกที่สุดก่อนแต่พอทำกำไรได้ระดับหนึ่งแล้วครับผมก็เปลี่ยนมาใช้โปรแกรมแบบจ่ายเงินทั้งหมดเลยซึ่งมันประหยัดเวลาไปได้เกินครึ่งเลยครับจ่ายรายเดือนเนี่ยไม่ถึงพันนะครับก็ประหยัดเวลาแล้วก็มีประสิทธิภาพสามารถแสดงผลออกมาเป็น demographic ได้เยอะมากนะครับต่อไปข้อ4ครับหลังจากที่คุณสร้างยอดขายแล้วข้อ4คือคุณต้องสร้างกำไรครับข้อนี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าให้คุณลดคุณค่าลดบริการลงนะครับเพื่อที่จะเพิ่มกำไรรีดกำไรให้มากขึ้นไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นครับแต่ให้คุณเนี่ยใช้ฐานลูกค้าเดิมที่มีอยู่แล้วก็ข้อมูลที่คุณเก็บเอาไว้ทั้งหมดเนี่ยมาวางแผนลดต้นทุนครับโดยหลักๆเนี่ยจะลดต้นทุนได้3อย่างคือ 1. ต้นทุนสินค้าครับจากข้อมูลที่คุณเก็บมาเนี่ยคุณจะเริ่มรู้แล้วครับว่าในแต่ละเดือนคุณจะขายได้จำนวนกี่ชิ้นดังนั้นเนี่ยจากที่คุณเคยสต็อกแค่รายสัปดาห์หรือว่าราย3วันนะตอนนั้นผมสต็อกแค่3วันนะครับของต้องออกให้หมดแล้วนะครับคราวนี้พอคุณเก็บข้อมูลมาคุณก็จะสามารถกำหนดสต็อกรายเดือนได้อย่างแม่นยำอาจจะไม่ใช่รายเดือนนะครับคุณจะสามารถกำหนดสต็อกเท่าไหร่ก็ได้ครับจะ2เดือน3เดือนรายไตรมาสหรือราย6เดือนก็ได้เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าคุณมีข้อมูลแล้วคุณจะรู้ว่าคุณจะต้องใช้เงินเท่าไหร่แล้วคุณจะขายได้เท่าไหร่เฮ้ยถ้าจะสต็อก3เดือนเนี่ยไหวนะ3เดือนมีเงินไปจมอยู่ในสต็อก3เดือนไหวแล้วขายได้ภายใน3เดือนเนี่ยต้องใช้ จำนวนเท่าไหร่เงินเท่าไหร่แล้วไหวไหมเนี่ยคุณจะกำหนดได้อย่างแม่นยำเลยครับว่าเงินที่ลงไปกับสต็อกเนี่ยมันจะกลับมาเป็นเงินสดวันไหนด้วย ที่สำคัญครับเมื่อคุณสามารถสต็อกสินค้าได้ในปริมาณเยอะๆต้นทุนสินค้าก็จะถูกลงจริงไหมครับนั่นหมายความว่ากำไรของคุณก็จะเพิ่มขึ้นทันทีแม้ว่าคุณทำงานเท่าเดิมแต่คุณจะเสี่ยงน้อยลงครับคุณจะเสี่ยงที่ทุนจะจมแล้วก็ขาดทุนเนี่ยน้อยลงมากๆ2ครับคือต้นทุนค่าขนส่งครับคือเมื่อคุณมียอดขายจำนวนมากเนี่ยคุณก็จะมีอำนาจการต่อรองมากขึ้นครับคราวนี้คุณจะสามารถนำจำนวนยอดส่งที่มีไปต่อรองกับบริษัทขนส่งเพื่อขอราคาค่าส่งที่ถูกลงได้ครับเพราะว่าด้วยความที่ตลาดขนส่งเนี่ยมันแข่งขันสูงมากครับที่สำคัญคือขนส่งเป็นธุรกิจที่ใช้โมเดลธุรกิจแบบ Economic of Scale นะครับหรือพูดง่ายๆก็คือยิ่งเขามียอดส่งเท่าไหร่ต้นทุนของพวกเขาก็จะถูกลงครับกำไรของพวกเขาก็จะมากขึ้นมันก็เลยทำให้ทุกบริษัทขนส่งเขาต้องการลูกค้าที่มียอดส่งเยอะๆในจำนวนที่แน่นอนต่อเดือนแบบนี้ครับเขาต้องการมากๆเลยคุณอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยผมรู้ได้ไงคำตอบคือผมเคยทำงานประจำในบริษัทขนส่งครับผมก็เลยเคยเห็นตัวเลขทั้งหมดครับว่าบริษัททุกบริษัทเนี่ยเขาจะเตรียมราคาเป็นตารางไว้เลยครับว่าเฮ้ยราคานี้สำหรับราคาลูกค้าทั่วไปที่ส่งหน้าเคาน์เตอร์นะซึ่งถ้าคุณส่งหน้าเคาน์เตอร์เนี่ยคุณส่งในราคาแพงที่สุดครับและเขาก็จะจัดราคาครับเป็นขั้นบันไดเลยครับว่าเฮ้ยลูกค้าที่ส่ง500ชิ้น 1,000 ชิ้น 3,000 ชิ้น 5,000 ชิ้น 10,000 ชิ้นเนี่ยราคาก็จะถูกมาเรื่อยๆครับจนไปถึงลูกค้าที่เป็น VVIP เลยที่มียอดส่งเยอะๆซึ่ง ยิ่งคุณมียอดส่งเยอะๆเนี่ยคุณก็จะยิ่งได้ราคาที่ถูกมากๆครับดังนั้นหากคุณมียอดส่งเยอะๆนะคุณอยู่ในจุดนี้นะโปรดรู้ไว้เลยครับว่าคุณมีอำนาจในการต่อรองจงใช้ประโยชน์จากการต่อรองนี้ให้มากที่สุดและต้นทุนของคุณก็จะถูกลงและทำให้กำไรของคุณเพิ่มขึ้นครับแต่ถ้าคุณไม่พูดคุณไม่ต่อรองเขาก็จะไม่ offer ให้คุณคุณก็ส่งค่าส่งเดิมต่อไปแพงต่อไปนะครับแล้วก็ แบกต้นทุนต่อไปต้นทุนที่3ครับคือต้นทุนด้านการตลาดครับในการหาลูกค้าครั้งแรกเนี่ยคุณอาจจะต้องยิง ad โดยมีต้นทุนค่ายิง ad อยู่ที่ 40 ถึง 100 บาทต่อออเดอร์สิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องเปลี่ยนลูกค้าใหม่ที่คุณยิง ad นะครับให้เขามากดติดตามเป็นฐานแฟนหรือว่าให้เขา add LINE OA เอาไว้ก็ได้ครับเพราะว่ามันจะทำให้ค่าการตลาดของคุณเนี่ยถูกลงมหาศาลเลยจากที่คุณเคยที่จะต้องยิง ad กว่าจะได้ลูกค้ามา1คนเนี่ยคราวนี้คุณก็จะสามารถขายแบบออร์แกนิกได้ครับหรือว่าถ้าคุณใช้การ broadcast ผ่าน LINE OA เนี่ยก็เป็นอีกวิธีที่มีประสิทธิภาพมากๆแถมยังราคาถูกอีกด้วยครับส่วนตัวผมเนี่ยผมใช้ต้นทุนไม่ถึง 2% ของราคาสินค้าเท่านั้นครับในการขายสินค้าผ่าน LINE OA เมื่อคุณสามารถลดต้นทุนทั้ง3ส่วนนี้ได้เนี่ยจากข้อมูลทั้งหมดที่คุณเก็บมานะครับคุณก็จะสามารถขายได้อย่างยืดหยุ่นมากขึ้นครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าคุณสามารถเอาส่วนต่างต้นทุนที่ถูกลงตรงนี้ครับไปจัดโปรโมชั่นต่างๆได้มากมายในขณะที่กำไรของคุณเนี่ยไม่ได้น้อยลงเลยครับเผลอๆเนี่ยกำไรมากกว่าการขายราคาเต็มด้วยซ้ำไปหากคุณทำมาถึงข้อนี้ครับกำไรของคุณจะเติบโตขึ้นจากเดิม 2-10 เท่าแบบก้าวกระโดดเลยครับแม้ว่าคุณจะขายเท่าเดิมลูกค้าเท่าเดิมทำทุกอย่างเหมือนเดิมแต่ต้นทุนของคุณถูกลงดังนั้นกำไรคุณก็จะโตขึ้นแบบมหาศาลมากๆครับและข้อสุดท้ายครับคือการสร้างระบบแล้วก็สร้างทีมงานครับมาถึงตรงนี้ครับคุณจะเริ่มรับยอดขายที่เข้ามาไม่ไหวแล้วครับถ้าคุณยังทำเองทั้งหมด คุณจะตกอยู่ในสภาพเหมือนผมในช่วงแรกๆครับนั่นก็คือได้นอนวันละ4ชั่วโมงตอบแชทจนนิ้วล็อกปวดหลังพักผ่อนน้อยจนในที่สุดครับผมก็ไม่สบายแต่ยังดีนะครับที่ผมยังไม่ต้องเข้าโรงพยาบาล บทเรียนในครั้งนั้นครับทำให้ผมเข้าใจความจริงข้อหนึ่งคือธุรกิจจะเติบโตได้จากความคิดไม่ใช่แรงงานครับดังนั้นเนี่ยถ้าคุณยังทำทุกอย่างเองคนเดียวเวลาชีวิตทั้งหมดของคุณจะหมดไปกับการใช้แรงทำงาน คุณจะไม่มีเวลาได้ใช้ความคิดเพื่อต่อยอดธุรกิจเลยสุดท้ายคุณก็จะไม่สามารถโตไปได้มากกว่านี้แล้วครับจำเอาไว้ครับว่าถ้าธุรกิจของคุณโตเกินจะแบกรับไหวสุดท้ายตัวคุณเองจะกลายเป็นอุปสรรคของโอกาสทันที ผมเนี่ยต้องทิ้งเงินไปหลายล้านเลยครับเพียงเพราะว่าผมทำงานไม่ทันถึงแม้ว่าจะมีโอกาสเข้ามามากมายแต่ผมก็รับมันเอาไว้ไม่ได้ครับ ดังนั้นสิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องถอดงานที่ต้องใช้แรงออกไปให้ได้มากที่สุดครับ อย่างไรก็ตามครับผมแนะนำนะครับว่าอย่าเพิ่งคิดเรื่องของการเพิ่มคนครับ แต่ให้คิดเรื่องของการเพิ่มระบบก่อนเป็นอันดับแรก เพราะว่าระบบเนี่ยมันทำงานได้ 24 ชั่วโมงครับ ไม่ขี้เกียจไม่ขาดไม่ลาไม่พักไม่ตาย แถมปัญหาน้อยครับ และยิ่งคนน้อยเนี่ยปัญหามันก็น้อยตามครับ ผมเชื่อว่าเจ้าของธุรกิจหลายคนเนี่ยน่าจะเข้าใจดีว่าเฮ้ยยิ่งมีคนเยอะยิ่งต้องบริหารคนเยอะเนี่ยมันยิ่งปวดหัว ดังนั้นเนี่ยคุณเริ่มจากการใช้ระบบก่อนครับ ที่สำคัญคือระบบเนี่ยมันประหยัดต้นทุนกว่าการใช้คนหลายเท่าด้วย อย่างเช่นการตอบแชทรับออเดอร์ครับ ซึ่งถ้าผมจ้างแอดมินเนี่ยจะต้องใช้อย่างน้อย 3 คน ตีว่าค่าจ้างราคาถูกสุดๆนะครับ แบบถูกสุดๆแล้วนะ ก็คนละประมาณ 12,000 ครับ รวมกัน 3 คนเนี่ยก็ประมาณ 36,000 บาทต่อเดือนแล้วนะที่เป็นต้นทุนของคุณ ผมก็เลยเลือกใช้ระบบก่อนครับ ระบบ zwiz นะที่ผมใช้เนี่ยทำให้ผมสามารถรับออเดอร์จากไลฟ์นะครับได้ 300 ออเดอร์ครับได้อย่างรวดเร็วแบบไม่ตกหล่นเลยครับ โดยที่ผมไม่ต้องใช้คนเลยแม้แต่คนเดียว 300 ออเดอร์ภายใน 10 นาที ไม่ต้องใช้คนเลยแม้แต่คนเดียวครับ ซึ่งค่าใช้จ่ายของมันก็ถูกมากๆครับ ผมใช้เงินแค่เดือนละ 900 บาทเท่านั้น แถมมันยังทำงานได้ 24 ชั่วโมงด้วยครับ ต่อให้ลูกค้าทักมาตี 2ตี 3เนี่ย เงินก็ยังไหลเข้ากระเป๋าผมเหมือนเดิม หน้าที่ของคุณก็แค่ตื่นมาดูแจ้งเตือนเงินเข้าบัญชีตอนเช้าก็เท่านั้นเอง ซึ่งถ้าคุณอยากจะใช้ระบบนี้นะครับ อยากจะลองใช้นะ คุณสามารถเอาโค้ดนี้ไปใช้ได้เลยครับ โค้ดคือ SamoungLai นะครับ ชื่อช่องเลยนะครับ SamoungLai แต่เป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะเอาไว้ที่ description อีกทีหนึ่งนะครับ เอาโค้ดนี้ไปใส่ครับในเว็บไซต์ zwiz.com นะครับ ซึ่งเป็นระบบจัดการการขายออนไลน์เนี่ย ซึ่งถ้าคุณเอาโค้ดนี้ไปใช้เนี่ย คุณจะสามารถใช้ฟรีครับ ใช้ระบบฟรีเต็มรูปแบบเลยแบบพรีเมียมเลยได้ 30 วันทันทีเลย ซึ่งนอกจากระบบรับออเดอร์แล้วครับ พวกระบบบัญชีภาษีขนส่ง หรือว่าทุกๆอย่างนะที่มันใช้ระบบได้เนี่ย ผมจะใช้ระบบทั้งหมดครับ เลี่ยงใช้คนได้จะเลี่ยงครับ บอกเลยครับว่าการใช้ระบบเนี่ยมันเบาสมองคุณไปได้เยอะมากครับ หลังจากที่คุณเซตระบบเสร็จแล้วเนี่ย คุณก็มาดูต่อว่าส่วนไหนบ้างล่ะที่มันจำเป็นต้องใช้คนจริงๆ โดยหลักๆนะครับ การใช้คนเนี่ยมันจะเป็นส่วนที่ต้องใช้ความคิดการจัดการใช้การบริการหรือว่าใช้หัวใจในการดูแลลูกค้าเก่าๆเนี่ยตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนที่คุณต้องใช้คนครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ระบบใช้งานไม่ได้ คุณจำเอาไว้เลยนะครับว่าอะไรก็ตามที่ใช้แรงให้ใช้ระบบ อะไรก็ตามที่ต้องใช้แรงงานทำงานเนี่ยให้ใช้ระบบครับ แต่งานอะไรก็ตามครับที่ต้องใช้ความคิดแล้วก็ใช้หัวใจเนี่ยให้ใช้คนครับ ตรงนี้แหละครับ คุณค่อยเริ่มเพิ่มคนเข้ามาเติมในส่วนที่มันขาดครับ แล้วก็บริหารคนกับระบบเนี่ยให้มันทำงานร่วมกันได้ครับ ถ้าคุณเริ่มจากระบบก่อนนะ คุณจะใช้คนน้อยมากครับ จากเดิมที่คุณอาจจะต้องจ้าง 5 คน มันอาจจะเหลือแค่ 1 คนครับ ซึ่ง 1 คนที่จ้างมาเนี่ยก็จ้างมาจัดการระบบนั่นแหละครับ ให้มันไม่สะดุดก็เท่านั้นเอง สรุปคือถ้าคุณอยากจะสร้างธุรกิจให้ได้ 10 ล้านนะครับ คุณจะต้องสร้าง 5 อย่างครับ 1. สร้าง demand 2. สร้างความเชื่อมั่น 3. สร้างยอดขาย 4. สร้างกำไรและ 5. สร้างระบบและทีมงาน แต่ถ้าคุณลองสังเกตดีๆนะครับ คุณจะพบว่าคนส่วนใหญ่มักจะสลับข้อครับ โดยการทำข้อ 5 ก่อนนะครับ คือเริ่มมาก็สร้างระบบเลยครับ สร้างเว็บสร้างทีมสร้างนู่นสร้างนี่สร้างนั่น แล้วก็พยายามเอากำไรจากลูกค้าเลย โดยที่ไม่มีข้อมูลของลูกค้าครับ ไม่รู้ว่าลูกค้าเป็นใคร ไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยขายได้วันละเท่าไหร่ คิดแต่จะเอากำไรเลยสต็อกเยอะๆ เพราะคิดว่าการสต็อกเยอะเนี่ยมันจะราคาถูกจะได้มีส่วนต่างกำไรเยอะ สุดท้ายครับ ผลที่ได้ก็คือไม่มีลูกค้าคนไหนจ่ายเงินซื้อครับ อย่าว่าแต่จ่ายเงินซื้อเลยครับ แค่จะทักมาสักคนเนี่ยยังไม่ค่อยมีเลย เพราะว่าคุณยังไม่มีความน่าเชื่อถือมากพอแถมสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ไม่มี demand ด้วย แต่ถ้าคุณทำตั้งแต่ข้อ 1 มาจนถึงข้อ 5 ตามลำดับจนครบนะครับ ธุรกิจของคุณจะสามารถ run ไปได้ด้วยตัวเองครับ คราวนี้แหละครับ คุณก็แค่เอาเวลาที่เหลือไปเที่ยวไปเลี้ยงลูก ไปเลี้ยงหลาน ไปตีกอล์ฟไปเดินเล่น หรือว่าคุณจะใช้เวลากับครอบครัวก็สุดแล้วแต่ว่าความสุขที่คุณต้องการคืออะไร และชีวิตที่คุณอยากจะได้เป็นแบบไหน ถ้ามาถึงตรงนี้ครับ อิสรภาพที่หอมหวาน มันเป็นของคุณแล้วครับ ใช้มันให้เต็มที่นะครับ และถ้าคุณชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพจ SamoungLai ได้ทุกๆช่องทางนะครับ ทั้งทาง YouTube Facebook Instagram Blockdit แล้วก็ TikTok ครับ และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ คุณจะได้ไม่พลาดอาหารสมองดีๆ ที่ผมจะมีมาเสิร์ฟให้กับคุณทุกวัน เวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ย มันจะได้เด้งไปที่หน้าจอมือถือคุณครับ และถ้าคุณไม่อยากพลาดสาระความรู้แบบเจาะลึกนะครับ ผมแนะนำให้คุณแอดไลน์มาครับที่ @SamoungLai เพราะทุกๆสัปดาห์เนี่ยผมจะมีไลฟ์การสอนการตลาดการทำธุรกิจออนไลน์แบบเจาะลึกนะครับ แบบแทบจะจับมือทำเลย เรียกได้ว่าคุณฟังไลฟ์คุณเรียนในไลฟ์เนี่ยนะครับหลายคนมาเรียนเนี่ยถึงขนาดเอาสมุดเอาปากกามาจดกันทุกรายละเอียดครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเนื้อหาในไลฟ์เนี่ยคุณสามารถเอาไปใช้ได้จริง และเอาไปใช้สร้างธุรกิจสร้างเงินได้จริง ๆ นะครับ แต่ประเด็นคือมันเป็นความรู้ที่เป็นความลับแล้วก็ลึกมากครับ ทุกครั้งที่ผมไลฟ์จบ ผมจะลบเลยทันทีครับ ดังนั้นเนี่ยคนที่ได้ความรู้ในไลฟ์ไปคือคนที่มาดูทันเท่านั้น ดังนั้นถ้าคุณไม่อยากจะพลาด ถ้าคุณอยากจะดูไลฟ์ทันเนี่ยคุณแอดไลน์เอาไว้ครับ เพราะทุกครั้งที่มีไลฟ์เนี่ยผมจะแจ้งเตือนไปที่มือถือคุณเลยครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ description นะครับ ก็สามารถกดเพิ่มเพื่อนแล้วก็เข้ามาลุยด้วยกันได้เลยครับ แล้วเราจะพบกันทุกสัปดาห์ในไลฟ์ครับสำหรับวันนี้ครับผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับ SamoungLai Story ตอนหน้าครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ